คิดว่าตอนนั้นจะไม่รู้ตัวเท่าไหร่ว่าเราโดนพอมาคิดย้อนคิดตอนเนี้ยรู้สึกว่าเยเราเราก็โดนคุกค้ามาเหมือนอารมประมาณว่าเขาใช้ใช้เราเป็น ตัวตอบสนองความค้าของเขาหรือเปล่าข้อความที่เคยได้รับผ่านแชทออนไลน์ในวัยเพียง15ปีทําให้นางสาวเอหวนกลับมาตะหนักว่าเธอนั้นเคยตกเป็นหนึ่งในเหยื่อของการคุกคามทางเพศบนโลกออนไลน์ที่เกิดขึ้นในสังคมโลเพล์กลุ่มออนไลน์ประเภทหนึ่งที่รวบรวมเยาวชนผู้สนใจการละเล่นสวมบทบาทตัวละครการโลเพล์คือการเล่นสวมบทบาทสมมุติผ่านช่องทางออนไลน์ โดยผู้เล่นจะสามารถสร้างตัวละครของตนเองขึ้นมาหรือนำตัวละครที่มีอยู่แล้วจากสื่อบันเทิงต่างๆเช่นภาพยนตร์การ์ตูลหรือแม้กระทั่งศิลปินมาสวมบทบาทเพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กับตัวละครที่เกิดจากการสวมบทบาทของบุคคลอื่นคล้ายกับการแต่งนิยายที่มีผู้ร่วมแต่งตั้งแต่2คนขึ้นไปปัจจุบันสังคมโรเพลายมีจำนวนผู้เล่นมากกว่า30,000คน ส่วนมากเป็นผู้หญิงที่มีอายุประมาณ12-30ถึงปีแม้การโลเพลงจะเป็นเพียงกิจกรรมภายในกลุ่มวัฒนธรรมย่อยที่ไม่เป็นที่รู้จักมากนักในประเทศไทยแต่ก็เป็นพื้นที่ออนไลน์ที่มีความสุ่มเสี่ยงในการถูกคุกคามทางเพศโดยไม่ทันได้ตั้งตัวมันจะมีผู้ชายบางพวกที่เข้ามาโลเหมือนแบบเป็นเซ็กซ์เทคเนี่ยค่ะคิดว่ามันเป็นการคุยเรื่องเสียวทั้งที่มันไม่ใช่นางสาวเอให้สัมภาษณ์ถึงประสบการณ์การถูกคู่โลเพลงคุกคามเมื่อเธออยู่ในระดับชั้นม ยยอมศึกษาาตนปลโดยผู้กอ่อเหตุใช้ช่องทางการโรเล์ทักมาเพื่อขอโรเลตหรือการโรการมีเพศสัมพันธ์ของตัวละครกับเธออยู่บ่อยครั้งเหมือนเราจะเริ่มเบื่อแล้วก็เลยเหมือนจะซักถามอะไรสักอย่างคะ่ะแล้วเขาก็พูดออกประมาณว่าเขากําลังช่วยตัวเองอยู่อะไรอย่างคะ่ะจากที่ลองไปคิดดูเราก็รู้สึกว่าผู้ครั้งที่เขาทักมาโรเลตกับเราเนี่ยเขาก็กําลังช่วยตัวเองอยู่ในตอนนั้นนะคะ จากการสำรวจของผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศผ่านการโลเพลจำนวนผู้เข้าตอบแบบสอบถาม281คนพบว่ามีจำนวนผู้เล่นมากถึงร้อยละ50หรือ140คนเคยตกเป็นเหยื่อของการถูกคุกคามและร้อยละ75ของผู้ที่ถูกคุกคามประสบกับเหตุการณ์นั้นเมื่ออายุต่ำกว่า18ปีโดยลักษณะของการคุกคามส่วนมากจะเป็นการส่งข้อความที่มีเนื้อหาทางเพศ รองลงมาคือการรบเ้้าให้โรในเชิรมีเพศสัมพันธ์ด้วยถัดมาคือการส่งสื่อลามกอนาจารเช่นรูปภาพอวัยวะเพศและมีถึง14รายที่ถูกล่วงละเมิดจากการนัดพบกันในชีวิตจริงสถิติที่น่าตกใจคือร้อยละ77ของผู้เสียหายเลือกที่จะไม่ตอบโต้กับการถูกคุกคามในขณะที่มีเพียงร้อยละ33ที่ตัดช่องทางการสื่อสารกับผู้ก่อเหตุแต่ไม่มีรายใดที่ไปสู่การดำเนินคดีตามกฎหมาย นางสาวเนธนครพจนวรพงศ์ทนายความประจำสำนักกฎหมายตราสามดวงและหนึ่งในนักโลเพได้มีความเห็นว่าในปัจจุบันยังไม่มีกฎหมายที่ระบุถึงเรื่องนี้โดยตรงกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ยังไม่สามารถใช้ครอบคลุมถึงการเผยแพร่สื่อลามกอนาจารในการสนทนาแบบสองต่อสองได้นมสัสของคนไทยเราอ่ะจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าแค่นี้ไม่เป็นไรแล้ว โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนเนาะเขาจะค่อนข้างเกรงใจในการปฏิเสธคนในการเอาเรื่องเขาคิดว่ามันไม่เป็นเรื่องใหญ่อะปล่อยๆผ่านไปในทางปฏิบัติก็เลยไม่ค่อยมีการฟ้องอะไรที่มีเกิดขึ้นไม่ค่อยมีสนใหญ่จะปล่อยผ่านกันมากกว่า นางสาวบีนักโลเพย์ผู้มีประสบการณ์ในวงการโลเพย์มามากกว่า11ปีและเคยเป็นเจ้าของกลุ่มโลเพย์มาแล้วหลายกลุ่มได้พูดถึงประสบการณ์การเป็นผู้คุมกลุ่มที่ผ่านมาว่าสังคมของการโลเพย์นั้นต้องการการคัดกรองผู้เล่นที่รอบคอบเพื่อลดผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงในการคุกคามหรือสร้างความวุ่นวายให้แก่ผู้เล่นคนอื่นๆเรามองว่าการป้องกันที่ง่ายและเป็นรูปธรรมมากที่สุดคือการแบ่งอายุ กำหนดอายุที่ชัดเจนว่าใครสามารถเข้าถึงคอนเทนต์นี้ได้บ้างคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเพศมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลได้รวบรวมข่าวความรุนแรงทางเพศจากปีพุทธศักราช2560จำนวน294ข่าวทำให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของผู้กระทำและผู้ถูกกระทำในข่าวความรุนแรงทางเพศอันดับ4จำนวน26ข่าวคือการรู้จักการผ่านโซเชียลมีเดียคิดเป็นร้อยละ8.8 การคุกคามทางเพศในสังคมโรเพเป็นอีกกรณีหนึ่งของการคุกคามทางเพศออนไลน์ผ่านโซเชียลมีเดียที่ถูกมองข้ามและยังมีผู้เสียหายที่เป็นเยาวชนอีกจำนวนมากที่ไม่กล้าจะออกมาปกป้องตนเองเกียรติครพจนาวรพงศ์สำนักข่าว MDBC News รายงานค่ะ